สวัสดีวันหยุดอีกรอบครับท่าน บะหมี่สำเร็จรูป ต้มล้างน้ำเทน้ำทิ้งสักหนึ่งรอบนะครับ เพื่อล้างโซเดียมออกบางส่วนให้มันลดปริมาณลง คะน้า ไข่ดาว เนื้อไก่ นำเนื้อไก่ผัดกับกระเทียมนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาผักลงไป จากนั้นผัดต่อ ก็ต้องรอผัดเลย ปรุงรสชาติตามชอบเติมน้ำลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่เส้น เส้นเทลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่จานได้ เสร็จแล้วขึ้นโต๊ะรับประทานได้ ถ้าชอบรสเผ็ดรสจัดเติมพริกปลาป่น เข้าไปด้วยนะครับ ก็จะได้รสชาติตามใจท่านชอบเลย ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณสวัสดีปีใหม่ครับ